ขอกราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่และครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งอย่าง คุณแม่ประกอบกิจการการงานอันใดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะแม่ควันกระเว้าบริษัทดอกแม่ สองค่ะ สี่ค่ะ หกค่ะ แปดค่ะ สิบค่ะ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด
ฝั่งโน้น <laughs> ฝั่งโน้นคาบรอแล้วคุณแม่
ยี่สิบ ยี่สิบสอ
อ่ะงึกงึกว่างงึกงึกขอบคุณค่ะคุณแม่แล้ว
ง ยี่สิบสี่คะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบ่คุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่จ๋า แม่ควันกับเว้าผิดประการใดก็ขออภัยเด้อแม่ เว้าไม่จัด รู้สึกว่าลิ้นแข็งแข็ง อ่ะขอบคุณค่ะสวยๆเอาว่างก่อนลูกว่างก่อนเออว่างก่อนอ่ะขอบคุณค่ะสวยๆค่ะ เอาทั้งห่วงอ่ะอ่ะรึบเข่งหมดไงเลยกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะ พี่ดาที่บอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแล้วนะคะงึกงึกเนาะคุณแม่จ๋างึกงึกเบาๆนะคะ
ดีใจดีใจ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแซ่บบอ แซ่บบอค่ะ รัวเบอเริ่มบลานะคะคุณแม่จ๋าตัวน้อยๆนะคะฝากคุณแม่ด้วยนะคะ ลูกสาวคุณแม่ตัวน้อยๆนะคะสี่ตันค่ะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ